เอาละครับมาตามกันต่อนะครับ มาตามกันต่อในยกที่สามนะครับเริ่มจะขยับเข้าหา ดูว่าเบียดเข้าไป ซุปเปอร์เล็กนี่มีแข้งขวาสวยๆ เพชรทองหล่อนี่คอยเกี่ยวแล้วก็เททิ้งบ้างโต้บ้างนะครับเรียกว่าออกหนักๆแรงๆทุกลูกนะครับไม่มีใครยอมใครนะครับตอนนี้เริ่มจะเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับซุปเปอร์เล็ก
อ่ะจุกจิกกวนใจต่อยากนะครับแข้งซ้ายนะครับ ว่า เตะแล้วดันด้วยครับขวาคืนมาถึงอาวุธแล้วนะครับคุณชัยชัย
อ่ะ ก็ได้เวลาปล่อยของแล้วนะครับยกสามแล้ว หนักๆแรงๆครับนี่ครับความสดอยู่ที่กางเกงสีแดงครับ ลูกศิษย์ของคุณสมจิตแว่นแก้วซอเอครับ ยังนั่งลุ้นยักกับลูกทีมอยู่ครับ แม่มีศอกงัดศอกหงายแล้ว เพชรทองหล่อ นู่นครับพี่อันครับสั่งให้เดินครับเดินเข้าไปก็ต้องระวังครับแม่เข้าหลวมๆมีศอกงัดรออยู่ครับคุณประสิทธิ์
อ่ะ บนเวทีครับกรรมการ แกะออกมายืนกันใกล้ๆนะครับทางด้านของซุปเปอร์เล็ก ค่อยๆขยับเข้าหาเอาแล้วครับแข้งขวาหมัดขวาต้องบอกว่ามาแบบไม้กู้เลยครับคุณอาลี
เรียกว่าซุปเปอร์เล็กนั้นมีเตะขวาต่อยขวานะครับ เพชรทองหล่อนั้นชกในเกมตั้งรับแต่ก็มีเตะซ้ายต่อยซ้ายโอ้จังหวะ จังหวะนี้นะครับดูว่าซุปเปอร์เล็กเกี่ยวได้นี่ก็เททิ้งไปเลย
อ่าครับเดินเบียดเข้าหาตามหลอตลอดครับอ่าครับเพชรทองหล่อ ซ้ายจั่วลม ขยับออกไม่ออกครับ โอ้ยซ้ายกับขวาคนหนึ่งล่างคนหนึ่งบนครับ
อืมนะครับถึงอาวุธถึงใจจริงๆครับฝุ่นตลบเลยนะครับ มาถึงตรงนี้ต้องบอกว่า ร้อยแปดตลบไปแล้วครับอ่าใกล้ๆแค่ขวามาขวามาคืนด้วยหมัดซ้ายครับ มาแบบไหนคืนแบบนั้นครับไม่มีใครยอมใครนะครับ อ่าเสียวไส้ทุกช็อตเลยนะครับ แข้งซ้ายกับแข้งขวาหมัดซ้ายกับหมัดขวามาแข้งขวามาซุปเปอร์เล็ก ขยับเข้าไปแข้งซ้ายติดบังเพชรทองหล่อหรือว่าเจ้าเบิกบาน อ่า ตอนนี้วัดกันที่อาวุธอย่างเดียวแล้วนะครับ ใกล้ๆครับใกล้ๆขยับคู่เข้าไปหมัดซ้ายนำเข้าไปก่อนครับกระโดด โยนเข่าลอยใส่ครับกระโจนเลยครับทางด้านของเพชรทองหล่อ โอ้โหนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับ ของมวยมันสนั่นเมืองอุทัยในค่ำคืนนี้นะครับอ้าวแข้งซ้ายคืนด้วยซ้ายอ่า โอ้โหเร้าใจจริงๆครับ ลุ้นกันระทึกเลยครับนาทีนี้แข้งขวาเตะขาศอกซ้ายมา อ่าน่าชื่นชมครับ น่าชื่นชมการทำมวยของสองค่ายใหญ่ครับ ขยับเข้าไปซุปเปอร์เล็กแข้งขวาแข้งขวา มา โอ้โหสุดๆไปเลยครับสุดๆไปเลยครับอีกหนึ่งคู่ ยังมีเวลาให้ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับ
โอ้โหเบียดกันไปเบียดกันมาเอียดอาร์เอียดอาร์แล้วครับอ้าวครับมา ได้บิดครับแบบนี้ได้บิดครับ ก็มาจับผมเดี๋ยวผมจับพี่แจ๊สต่อ
เอาแล้วครับเพราะว่ามันหลวมนะครับไม่นะครับ
ตายหมู่ อ่า
นู่นนะเอก
ไม่ได้ยินนะต้อง
เอกชุมพรยืนว่างงานอยู่อะ
กดเอาไว้เลยนะครับ
<laughs> กดไว้หน่อย
เริ่มขยับเร็วแล้วนะครับซุปเปอร์เล็กเบียดเข้าไปโอ้โหต่อยหมัดแล้วก็จะปล้ำในเริ่มจะตีได้สวยๆเด้งตีได้สวยโอ้โหกรรมการ
โอ้ อารันนุชกลางนะครับบนเวที
อารานุชกลางนะครับ
อ่าครับลากออกมา อ่าว่ากันต่อครับไม่เป็นไรครับ โดนนิดโดนหน่อยอาจจะไม่ได้เจตนาครับ พัวนัวพัวพันเอาครับแลกสนุกแล้วครับ โอ้โหไฟแลบเลยครับคู่นี้สมกับแฟนๆรอคอยครับ คู่ค้ำคู่รองคู่เอกนี่เข้มข้นอยู่แล้วครับคุณประสิทธิ์ครับ
อืมนั่นแหละครับต่อจากนี้ท่านผู้ชมก็จะได้ดูเพชรสมหมายกับฉลามดำนะครับอ่ะบนเวทีแค่ขวาหมัดขวาเอาละครับเป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาอุ้ยฮุกซ้ายครับ คืนด้วยแข้งซ้ายอ่าเนี่ยครับทีต่อทีแข้งซ้ายเอาโดนฮุกซ้ายอีกแล้วครับ ทางด้านของเพชรทองหล่อหรือว่าเจ้าเบิกบานอ่า อาวุธนี่ทันกันตลอดครับยกที่สี่ครับ ว่าจะจบแบบไหนจบอย่างไรน่าสนใจน่าติดตามนะครับคุณอาลี
เอาละครับเรียกว่าเริ่มจะออกอาวุธแลกกันสนุกมากขึ้นแล้วนะครับซ้ายกับขวาชิงกันออกไม่มีใครยอมใครนะครับเกมการชกนี่เร้าใจเหลือเกินแล้วทั้งคู่นั้นมีหมัดนี่คอยบวกแลกกันอยู่ตลอดด้วยครับ
เอาครับเดินอัดเข้าไปครับ ยังขยันครับเติมเข้าไปครับ มีความจำเป็นต้องเติมครับอาวุธเหมือนเติมรักแหละครับวันแห่งความรักเติมทุกวันรักกันทุกวันครับ แต่ว่าบนเวทีตอนนี้ชิงกันเติมชิงกันเติมครับคุณประสิทธิ์ครับ
อ่ะเติมไปเติมไปมาแกะออกมา นั่นแหละครับ ทำหน้าที่ครับบนเวทีออกได้ต้องออกครับขยับซุปเปอร์เล็ก ค่อยๆขยับเข้าไป สับขาล่อหลอกแข้งขวา หนึ่งแข้งขวาคืนด้วยซ้ายมา
โอ้โหขวากับซ้ายเลยครับคู่นี้ซุปเปอร์เล็กนี่ขยับเข้าไปออก
อ้าว
โอ้
แข้งขวา เพชร
ได้บิดได้เชียร์ได้ลุ้นครับ
เพชรทองหล่อก็มีแข้งซ้าย โอเคแล้วครับเอาเริ่มขยับเข้าหานะครับ เพชร
อ่ะต้องบอกว่าบีบหัวใจจริงๆนะครับอ่ะ
แม่มา
เอาละครับจังหวะใครจังหวะมันแล้วครับ จังหวะใครจังหวะมันจริงๆครับโอ้โหสุดๆไปเลยครับสุดๆเลยครับมา อ่ะ ไม่ต้องปรับแล้วครับเกมนั้นดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าต้องเติมตลอดนะครับอาวุธใส่เข้าไปเอาละครับแข้งซ้ายคืนด้วยซ้ายมา อ่าซ้ายหน้าขวาหลังแล้วครับทางด้านของซุปเปอร์เล็ก
ออก
อ่ะทีต่อทีทีต่อทีครับอาลี โยกไปใส่ไปโยกไปใส่ไปครับ แม่สนุกเหลือคำบรรยายเกินคำบรรยายครับแบบนี้ครับ อืมเข้าไปหลวมเจอซ้ายหน้าของ ซุปเปอร์เล็กเข้าไปครับเอาละครับ พยายามจะเตะไม้คู่ต่อยซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายครับ เพชรทองหล่อ
อาลานุชกลางแกะออกมากลางเวทีครั้งหนึ่งช่วงท้ายๆปลายยกที่ เจ็ด เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ YouTube Channel ครับยอดหน้าจอตอนนี้ต้องบอกว่าพีคที่สุดแล้วนะครับ และเดี๋ยวเชื่อว่าคู่ต่อจากนี้น่าจะพีคกว่านี้ครับเพชรสมหมายกับฉลามดำครับต่างสายต่างศึก คู่มวยที่ดีที่สุดของวงการมวยเมืองไทยอีกหนึ่งคู่นะครับอยู่ที่นี่ครับคืนนี้ครับคุณชาย
อ่ะหลายๆคนร่วมบริจาคเรื่องของเครื่องฟอกไตด้วยนะครับให้กับโรงพยาบาลครับ เป็นกิจกรรมที่ดีครับที่สจเปียก แล้วก็คนมวยได้ร่วมกันนะครับ นอกจากเรื่องเกมกีฬาแล้วยังสนับสนุนช่วยเหลือสังคมกันครับนี่คือน้ำใจของคนมวย อ่าครับดูสามนาทีที่เหลือนะครับ จะผ่านครึ่งนาทีแล้วนะครับยังไม่เตะกันแล้วกลัวจะหลุดจะหลวมครับอ้าวยังไงดีคุณประสิทธิ์
อืมนั่นแหละครับน่าสนใจครับอ่าเช็คเรตติ้งกันแล้วครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานที่ผ่านมาของตัวเองครับ คนที่กดดันที่สุดเวลานี้น่าจะเป็นกรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านแหละครับ โอ้โห เชื่อว่าท่านผู้ชมไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคู่นี้เอาละครับมาถึงตรงนี้ก็ไม่มีใครอยากพลาดนะครับ ทุกอย่างก็ต้องปล่อยให้เกมมันไหลไปเลยครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับว่าจะมีช็อตสวยๆให้พวกเราได้เห็นกันอีกหรือเปล่าครับ ท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหน้าจอ โอ้โห ยอดผู้ชมครับเวลานี้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกไลค์นะครับ ฝากติดตามมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าด้วยครับภายใต้การบริหารงานของคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายการก็คือมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทุกวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับสดจาก สนามมวยจิตเมืองนนท์นะครับ อ่ะ โปรดิวเซอร์แจ้งมาแล้วนะครับ YouTube นี่ตอนนี้ถล่มทลายครับน่าจะเป็น เรตติ้งที่ดีที่สุดในการถ่ายทอดสดแล้วครับ YouTube ตอนนี้ก็ สองหมื่น แล้วครับ สองหมื่น ขอบคุณนะครับขอบคุณครับอยู่ตรงไหนก็ดูได้ครับนี่คือโลกของสมัยใหม่แล้วนะครับ
ไม่มีใครยอมเข้านะครับกลัวจะพลาดกลัวจะพลั้งนะครับ
ต้องมาดูกันนะครับยกสุดท้ายนี่ต่างฝ่ายต่างมั่นใจอีกแล้วนะครับ กรรมการด้านล่างทั้งสามท่านจะเป็นผู้ให้คำตอบนะครับเรามาลุ้นกัน แต่ว่าที่แน่ๆกองเชียร์ของทั้งสองฝ่ายนั้นต่างมั่นอกมั่นใจด้วยกันทั้งคู่ เวลายังเหลืออีกครึ่งนาทีนะครับซุปเปอร์เล็กนี่ก็ขยับหลอกโยกไปนะครับเพชรทองหล่อนี่ก็ชูไม้ชูมือเหมือนกันไม่ยอมนะครับเพราะว่าดูว่าจะพอใจในผลงานของเขาด้วยครับ
อ่ะมาถึงตรงนี้ไม่มีใครตำหนินะคุณชาชัย
เดี๋ยวเดาเดา เดี๋ยวเดาดูนะครับ แดงหรือน้ำเงินหรือจะเจ้ากันไปนะครับเป็นไปได้หมดนะครับ เพราะดูตามสายตาแล้วมา เป็นไปได้ทุกรูปแบบครับเรื่องของหมัดมวยนะครับ ยกสุดท้ายนี่ไม่มีใครทำอะไรกันเลยครับ โอ้โห อ่ะเรียบร้อยครับ รอการชูมืออย่างเป็นทางการครับนี่น้องอาวุโสกว่าครับ อาวุโสน้อยกว่าครับก็ก้มลงกราบนะครับแม่อาจจะมีเรื่องผิดพลาดเล็กน้อยครับ ทางด้านของ
กรรมการอารันนุชกลางนะครับก็เดินเก็บใบคะแนนแรกนะครับ ใบคะแนนที่สองนะครับแล้วก็ใบคะแนนสุดท้าย หันไปทางไหนครับ ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับโอ้เป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกสูสีเลยแหละครับมวยคู่นี้
อ่ะ